ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชั้นเรียนปฐมวัยโดยคุณครูยา ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านในเมือง หน่วยการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เดินทางทั่วไทย
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกับคุณครูเจยาอีกแล้วนะคะ ในหน่วยการจัดประสบการณ์เดินทางทั่วไทย เด็กๆรู้ไหมคะว่าการเดินทางคืออะไร การเดินทางก็คือ การที่เราสัญจรจากที่หนึ่งไปยังที่หนึ่งโดยอาศัยยานพาหนะ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่า ยานพาหนะมีอะไรบ้าง ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้เรื่องยานพาหนะที่ใช้ในการเดินทางนะคะ คุณครูมีเพลงสนุกๆมาฝากอีกเช่นเคย ไปรับฟังค่ะ
บนฟ้า บินบินบินรถยนต์แล่นมาแต่ไกล ปูนปูนปูนนั้นเสียงหวูดของรถไฟ ตึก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 เรือยนต์แล่นในแม่น้ำลำคลอง
เห็นไหมคะ เพลงที่คุณครูเจยานำเสนอเด็กๆ ก็เป็นเกี่ยวกับการคมนาคม ทีนี้เด็กๆรู้หรือยังคะว่าการคมนาคมมีกี่ช่องทาง การคมนาคมมีอยู่สามช่องทางนะคะ ก็คือทางบก ทางอากาศ และก็ทางน้ำ เดี๋ยวคุณครูมีเนื้อหาสาระที่เกี่ยวกับการคมนาคมว่ามีใช้ยานพาหนะอะไรบ้างในการคมนาคมทั้งสามด้านนี้นะคะ ไปรับฟังได้เลยค่ะ
เด็กๆมารู้จักวิธีหรือประเภทของการคมนาคมนะคะ ในการเดินทางของเรานั้นสามารถเดินทางได้สามประเภท ก็คือทางบก ทางน้ำ และทางอากาศนะคะ เด็กๆ การเดินทางทางบก เราจะใช้รถยนต์ มอเตอร์ไซค์ในการเดินทาง เพื่อไปถึงจุดจุดมุ่งหมายที่เราจะต้องไปนะคะ การเดินทางทางน้ำ เราจะใช้เรือโดยการโดยสารนะคะ เด็กๆ ถ้าเราไม่ใช้เรือ เราจะไม่สามารถเดินทางโดยทางน้ำได้ และการเดินทางทางอากาศ เราจะโดยสารโดยเครื่องบินนะคะ เด็กๆ เด็กๆชอบไหมคะ?
ฟังเนื้อหาสาระที่เกี่ยวกับการเดินทางด้วยยานพาหนะทั้งสามช่องทางแล้วนะคะ ก่อนจะจากกันวันนี้คุณครูยาก็มี ภาพใบงานใบกิจกรรมความรู้ให้เด็กๆมาจับคู่ภาพ ยานพาหนะทั้งทางบกทางน้ำและทางอากาศมานำเสนอเด็กๆนะคะ ให้เด็กๆได้ระบายสีและก็จับคู่ภาพที่เหมือนกันนะคะ อย่าลืมส่งคลิปวิดีโอหรือว่าถ่ายภาพ การทำผลงานของเด็กๆ เพื่อให้คุณครูเจยาได้ประเมินพัฒนาการของเด็กๆด้วยนะคะ ว่าเด็กๆคุณครูเจยาเก่งและมีความตั้งใจในการทำกิจกรรมมากแค่ไหนนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองดีๆ เจอกันใหม่ในสัปดาห์ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะเด็กๆ